มาในช่วงของ 4 หุ้นสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองนะมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่นนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของเดลต้านะครับดูว่าวันนี้ราคาหุ้นเดลต้าปิดที่ 98 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 3 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 3.95% นะครับและตัวที่2นะครับ CPO ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ 62 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.40% และตัวที่4นะครับแบงก์กรุงไทยหรือว่า KTB นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 19 บาท 20 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะและตัวที่4นะครับ Beauty นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 57 ตังค์เพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 7.55% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยในวันจันทร์นะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับหรือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะฮะเรียกว่าดูที่ว่าเส้นแนวรับแนวต้านนะจุดคัดในของหุ้นสีหุ้นสวิงเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะครับในการเข้าไปซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสวิงในวันจันทร์นะครับ